เธอเป็นนักเรียนที่เก่งกาจจากปักกิ่งมหาวิทยาลัย แต่กลับต้องเผชิญกับการดูถูกและควบคุมจากแฟนหนุ่มที่ไม่ดี ซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แฟนหนุ่มบังคับให้เธอถ่ายภาพและวิดีโอส่วนตัว และยังต้องเก็บตัวท่อรังไข่หลังการผ่าตัดของเธออีก เอ่อเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสิบเก้า ประมาณ ยี่สิบสามนนวางชุนหลี่ที่อยู่ก่อนในกวางโจวได้รับโทรศัพท์จากปักกิ่ง เมื่อสายเชื่อมต่อเสียงของอีกฝ่ายดังก้องเหมือนฟ้าผ่า เอ่อแม่ของเปาหลี่ เปาหลี่ได้จบชีวิตของเธอแล้ว ผู้โทรคืออาจารย์ที่ปรึกษาของเปาหลี่ ผ่านไปสิบกว่าวัน โรงพยาบาลประกาศว่าเปาหลี่อยู่ในสภาพสมองตาย สำหรับผลนี้วางชุนหลี่ไม่สามารถยอมรับได้ในสายตาของเธอ ลูกสาวไม่มีแนวโน้มที่จะจบชีวิต ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะแจ้งตำรวจ ตำรวจเข้าไปสอบสวนและพบว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ฆ่าตัวตายธรรมดาของแฟนหนุ่มของเปาหลี่มูลินฮัน ตำรวจข้อความจำนวนมากที่แสดงถึงการควบคุมจิตใจ การควบคุมจิตใจของหลี่ ความสัมพันธ์ของพวกเขา สามารถกลายเป็นบทเรียนที่ตรงกันข้ามกับความรักในมหาวิทยาลัยมูลินฮัน คือผู้ชายที่ควบคุมผู้อื่น ขณะที่เปาลีเป็นเหยื่อที่เขาเลือกโอเค ทั้งสองเป็นเรียนที่ปักกิ่งมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันสิบแปด ทั้งคู่ทั้งยืนยันความสัมพันธ์เมื่อพวกเขามีความสัมพันธ์ในวันนั้น มูลินฮั่นกลับมีท่าทีที่ไม่ดีต่อเปาหลี่ เมื่อเปาหลี่ถามถึงสัมพงษ์เนบอกว่าเหตุผลมูลินฮั่นบอกว่าเขาใส่ใจเรื่องที่เปาหลี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขา เอ่อเปาหลี่ตกใจทั้งคู่เคยมีความรักมาก่อนนะและมูลินฮั่นก็ไม่ได้รักษาตัวเสมอไป เอ่อทำไมถึงมีมาตรฐานสองมาตรฐานแบบนี้ มูลินฮั่นอธิบายว่าเขาเขารักเธอมากเกินไป จึงรู้สึกวิตแต่รับปากว่าจะปรับทัศนคติให้เร็วที่สุด ดูเหมือนว่าสสถานการณ์จะจบลงอย่างดี แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบแค่นั้น คุณประเมินความสามารถของนักเรียนเก่งคนนี้ต่ำเกินไป เมื่อวันที่เองเกิดมกราคมเขียวคนสิบเก้า มูลินฮันกลับมาหาเปาหลี่ เขาบอกเธอว่าหลังจากสนทนากับเพื่อนหญิง เขาได้ตระหนักถึงความสำคัญของครั้งแรกของผู้หญิง เขาเชื่อว่า ครั้งแรกคือรางวัลและการยอมรับต่อชายที่รักและครั้งที่สองไม่มีความหมาย เขาบอกว่าไม่สามารถทนกับการที่ไม่สามารถมีเปาหลี่ที่สมบูรณ์ได้ จากนั้นเขาเริ่มเติมตำหนิเปาหลี่ที่ไม่ไม่รักษาร่างกายตัวเอง และดูถูกเธอ มีเป็นแค่นั้นแสดงขณะที่พูดแบบนี้ มูลินฮันแสดงท่าทีเหมือนถูกทำร้ายเปาหลี มีทางเลือกสองทางคือเลิกกัน หรือยอมตามเขาเนื่องจากเธอรักมูลินฮันมาก จึงเลือกที่จะยอมตามเขา เริ่มสร้างแรงกดดันมากขึ้น โดยทำให้เธอรู้สึกผิดและต้องขอโทษ ในขณะที่เขาใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเพียงแค่บอกว่าเขารักเธอมากเกินไปเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เปาหีเริ่มคิดทบทวนตัวเอง และรู้สึกว่าทางเลือกในอดีตทำให้มูลินฮันเจ็บปวด นี่คือครั้งแรกที่แนวมูแรกที่แนวป้องกันทางของไฮฟูรีเริ่มการป้องกันจิตใจของเปาเฮียงนี่นะหมอกัน เปาหลีเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จนมูลินฮันสังเกตเห็น เขาแสดงความเจ็บปวด และเรียกร้องให้เปาหลีชดเชยให้เขา จากช่วงเวลานั้น เปาหลีต้องเปลี่ยนคำเรียกเขาเป็นเจ้า คุณอาจคิดว่าเขากำลังเล่นเกมที่สนุกสนาน แต่คิดผิดอย่างมหาศาลมูลินฮัน เล่นอย่างจริงจัง เขาเชื่อว่าเขาคือคือเจ้าของของเปาหลี และเปาหลีก็คือสุนัขของเขา นี่คือก้าวแรกในการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปาหลีให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ นอกจากนั้นมูลินฮันยังขอให้เปาหลีสักเพื่อรัก โดยมีข้อความว่า ฉันคือสุนัขของมูลินฮัน เปาหลีก็ทำตามทุกอย่าง หลังจากนั้นมูลินฮันเริ่มใช้วิธีการที่รุนแรงขึ้น ขอให้เปาหลีถ่ายภาพนูด โดยก่อนถ่ายเขาสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอในอนาคต และบอกว่าภาพจะไม่ถูกเผยแพร่ เพียงแค่ให้เขาชมเมื่อถูกหลอกลวง และคุยเค้นเปาหลีก็ทำตาม หลังจากถ่ายเสร็จมูลินฮันกลับมามีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันทีเล่นใหม่ทวินแต่ทำทีเตือนเธอว่า หากกล้าเลิกกัน เขาจะเผยแพร่ภาพนั้นออกไป หลังจากเหตุการณ์ถ่ายภาพนูดเปาหลีก็ถูกข้ามเส้นอีกครั้ง มูลินฮันบอกว่าภาพไม่เพียงพอจึงขอให้เปาหลีถ่ายวิดีโอแทน หากไม่ทำเขาจะเผยแพร่ภาพก่อนหน้านี้ ในขณะที่ควบคุมและขู่เข็นเปาหลีจึงต้องทำตามในความสัมพันธ์นี้ มูลินฮันเอ่อเริ่มเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบเก้า เปาหลีถูกมูลินฮันทำร้าย ในคืนนั้นเปาหลีได้เห็นตรรกะอันรุนแรงของมูลินฮันอีกครั้ง โดยมีแนวคิดหลักว่า ฉันทำร้ายเธอเป็นความผิดของฉัน แต่ถ้าเธอไม่สนใจฉันเป็นความผิดของเธอ แต่เพราะฉันรักเธอ ฉันจึงให้อภัย ตรรกะนี้แม้แต่สุนัขยังส่ายหัว เมื่อเพื่อหลีกหนีจากความสัมพันธ์ที่หายใจไม่ออกนี้สัพเพงไม่อานนท์เอเกอร์เอ็ดเกรย์เริ่มหาทางช่วยตัวเองมาเฟง ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสิบเก้า ทั้งคู่เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเขาเลยคิดหนาไอ้จานรัวแย่ให้ฟรุอย่างรุนแรง เปาหลี่ที่ถูกทำร้ายจึงรวบความกล้าเสินเลิกเสินเลิกกัน แต่มูลินฮันปฏิเสธเด็ดขาดเพียงพูดกับเปาหลี่ว่า เธอเธอไม่เคยสัญญาหรอกหรอ ว่าถ้าเธอทิ้งฉันจะคนร้าย เธอไปหรือยัง หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่นาน เปาหลี่ก็ย้ายเข้าไปอยู่กับหมูลินฮันห่างตามอิทธิพลของเขา ทั้งคู่เริ่มใช้ชีวิตรวมกัน โดยที่เธอยังคงรับการดูถูกจากเขา ขณะเดียวกัน มูลินฮันก็หาข้ออ้างหลายครั้งเพื่อขอเงินเธอ ในความสัมพันธ์แบบนี้เปาลี่เริ่มวางแผนหนีออกจากสถานสถานการณ์นี้สิ้นมีเหตุในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมคมอาคมสิบเก้าเปาหลี่ได้ทิ้งโน้ตไว้และหนีออกจากบ้านหมู่ลินฮันโดยไม่บอกกล่าว หลังจากนั้นเธอไม่รับโทรศัพท์จากหมู่ลินฮันเป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายเปาหลี่ก็กลับมา เพราะถูกหมู่ลินฮันกดดันให้เธอใจอ่อน วันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบเก้า ปอลี่ได้ยื่นเรื่องเลิกกับอีกครั้ง และรีบกลับบ้านที่กวางโจวในคืนเดียวลินฮัน ส่งข้อความใน WeChat มา สี่สิบ ข้อความเพื่อด่าทอในความตื่นตระหนก ปอลี่กลับมาที่ปักกิ่ง หลังจากนั้นเมาลินฮันบอกปอลี่ว่าการเลิกกันเป็นไปได้ แต่มีสามเงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือ ปอลี่ต้องอยู่โดดเดี่ยวตลอดชีวิต หลังจากที่เธอออกไปไม่ให้มีความรักอีก เงื่อนไขที่สองคือ ขอให้ปอลี่ทำแท้ง หลังจากตั้งครรภ์และเก็บรักษาบันทึกที่เกี่ยวข้อง เงื่อนไขที่สามคือขอให้ปอลี่ทำหมันและให้เขาเก็บนำไข่ไว้ เมื่อเผชิญกับเงื่อนไขเหล่านี้ ปอลี่ก็ยอมรับ แต่ต่อมาเหมาลินฮันกลับเปลี่ยนใจเนี่ยยืนยันยืนยันว่าจะไม่เลิกกัน วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสิบเก้า เวลา สิบแปด สิบเก้า นปอลี่ได้ส่งข้อความใน WeChat ถึงแฟนหนุ่มสามข้อความ ซึ่งเป็นข้อความสุดท้ายในชีวิตของเธอ หลังจากจากส่งข้อความสุดท้าย ปอลี่ได้กลืนยาสำหรับรับคนเมาเรือสองกล่องในคืนนั้นนั้นประมาณยี่สิบเก้านั้น เธอถูกมาลินฮันพบที่โรงแรมประมาณยี่สิบสามแนมสายฟงเพอร์แปลกเอฟ ปอลี่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิต หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาหลายสิบวัน ทางโรงพยาบาลประกาศว่าปอลี่มีอาการสมองตาย วันที่ สิบเอ็ด เมษายนออกเสงยี่สิบเตรสวีปอลี่เสียชีวิตหลังจากอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เป็นเวลาในหกสิบแปดวัน วันที่ สิบห้า มิถุนายนอทองยี่สิบสาม คดีการทารุณกรรมของเมาหลินฮันถูกตัดสินอย่างเปิดเผยตามกฎหมาย ศาลสั่งให้เมาหลินฮันฮันชดใช้ค่าเสียหายให้กับแม่ของปอลี่ เป็นจำนวนเทปถาสาสุดแทนหยวน และถูกจำคุกเป็นเวลา สาม ปี สอง เดือน